อ้าวพูดถึงเรื่องของยาเสพติดเมื่อครู่แล้วเนี่ยว่าอาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหลอกลวงได้แต่ทีนี้มาดูเรื่องของยาเสพติดทีนี้ไม่ใช่การหลอกลวงแล้วฮะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นการหลอกจ้างวานกันหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมคบคิดกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมรับความจริงกันแน่นะครับล่าสุดเนี่ยมีกรณีของพ่อค้ายาบ้าวัยสามสิบเก้าปีเขานำยาบ้าซุกอยู่ใน
อืม
อุปกรณ์ข้าวของต่างๆที่จะเอาเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับในถุงนี้เนี่ยมีถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมียาเส้นนะครับแล้วเขาก็ให้ลูกสาววัยเพียงแค่สิบสามปีเนี่ยเป็นผู้นำไปส่งให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ที่โรงพยาบาลสตึกแต่ปรากฏว่าก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยขั้นตอนของโรงพยาบาลเขาต้องมีการตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับพยาบาลเนี่ยเขาก็ตรวจสอบปรากฏว่าตรวจสอบแล้วไปเจอจริงๆ ไปเจอว่ามียาเสพติดก็ต้องดำเนินการกันไปครับ แต่ทีนี้ยังไม่รู้ฮะว่ายาเสพติดเนี่ยมาจากไหนอะไรอย่างไรเพราะว่ายังไม่มีใครยอมรับนี่ฮะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยนะครับทั้งหมดมีห้าถ้วยมีกาแฟแบบซองสิบซองมียาเส้นอีกหนึ่งห่อทั้งหมดนี้ครับเขาใส่รวมกันมาในถุงพลาสติก แต่เมื่อตรวจสอบภายในซองยาเส้น ไปเจอยาบ้าครับ บรรจุอยู่ในกระดาษฟอยล์ทั้งหมดแปดเม็ดด้วยกัน โดยอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาใส่ถุงมาเนี่ยระบุชื่อผู้รับคือนายอนุชาอายุสี่สิบเอ็ดปี
ค่ะ
นายอนุชานี่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ครับอยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสตึก ส่วนที่มีคนนำมาฝาก คนที่เอามาฝากคือนายอุทัยอายุสามสิบเก้าปีนายอุทัยคนนี้มาพร้อมกับลูกสาวลูกสาวอายุสิบสามปีครับ พยาบาลก็ถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน ทีนี้หลายคนก็มองว่าอ่ะถ้าเป็นขบวนการยาเสพติดจะส่งยาเสพติดเข้าไปให้กับลูกค้าเอาไปให้กับนายอนุชาที่รักษาตัวอยู่เออเอาเด็กอายุสิบสามมาทำไม
ค่ะ
มีส่วนรู้ส่วนเห็นอะไรอย่างไรหรือว่าหลอกลูกมาเพื่ออ่า
ตบตา
เอออำพรางไม่ให้เจ้าหน้าที่สงสัยหรือเอะใจอะไรทีนี้นายอุทัยเนี่ยเขาก็อ้างบอกว่าของที่เขานำมาส่งให้เนี่ยไม่ใช่ของเขาเองฮะ มีคนฝากมา เป็นป้าอีกคนหนึ่งที่รู้จักกันวานบอกว่าเอามาส่งให้หน่อยส่วนที่พาลูกสาวมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าต้องการจะตบตาเจ้าหน้าที่นะครับแต่เป็นเพราะว่าตนเองเนี่ยเขียนหนังสือไม่เป็น
ค่ะ
ก็เลยขอให้ลูกสาวมาช่วยเขียนให้ต้องเขียนชื่อคนรับของตนเองมาคนเดียวเขียนไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยพาลูกสาวมาด้วยแล้วก็ไม่รู้หรอกครับว่าของที่ป้าที่รู้จักกันฝากมาให้เนี่ยมียาบ้าซ่อนอยู่ข้างใน
วันว่าไปฝากให้หน่อยเพราะป้าจะไปปล่อยควาย ป้าไม่มีเวลา พอดีผมอยู่บ้าน ผมมาเอาปลาให้เมียแล้วก็มันอยู่บ้านพอดี ป้าก็เลยบอกว่าเอามาฝากไปให้หน่อย ที่โรงพยาบาล ให้นายอนุชา บุญบุญจันทร์ ผมก็เลย ถือของผมก็ยังไม่ดูว่าข้างในมีอะไร ผมก็เลยถือไป หาลูกสาวผม พาลูกสาวผม ไปโรงพยาบาล
นี่คือคำให้การของเขา
ค่ะ
แต่ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การนี้นะครับก็นำตัวผู้ต้องหาไปตรวจค้นที่บ้านพัก
อืม ค่ะ
ไปที่บ้านพักเนี่ยไปพบมีเงินสดซุกซ่อนอยู่ภายในบ้าน หนึ่งแสน บาทมีทองรูปพรรณอีกห้าบาทห้าสิบสตางค์ตำรวจก็ยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานครับและเชิญตัวนางสวนีอายุสามสิบเก้าปีซึ่งบอกว่าเป็นป้าที่นายอุทัยกล่าวอ้างเนี่ย
ค่ะ
ก็เอาตัวคนนี้เนี่ยมาสอบปากคำด้วย
อืม
ทีนี้นางสวนีก็ยืนยันบอกว่าตัวเขาไม่รู้เรื่องฮะ ไม่รู้ว่าใครวานให้ฝากต่อ
ค่ะ
จำได้เพียงแค่ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบปีขี่รถจักรยานยนต์มาหาครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาของไปฝากให้กับนายอนุชาที่โรงพยาบาลหน่อยเธอก็เลยวานให้นายอุทัยเนี่ยนำไปฝากต่อให้
ค่ะ
คุณป้าบอกว่ามีคนมาฝากเธอเธอก็ฝากนายอุทัยไปต่อนายอุทัยก็พาลูกไปด้วย
อืม ค่ะ อืม
อ้าว
ไปที่โรงพยาบาลเป็นทอดๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วใครต้นทางยังไม่รู้เลยนะตอนนี้
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าชายอายุสี่สิบปีเป็นใครมาจากไหนด้วยนะ
หลาย
ครับ
แล้วไปรับของฝากเขา
ทอดเหลือเกินค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนทั้งพยานหลักฐานทั้งหมดตำรวจเชื่อได้ว่า ให้ข้อมูลกันอย่างนี้ไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้ ทั้งหมดน่าจะมีความเชื่อมโยงกันครับเบื้องต้นก็ตั้งข้อหาร่วมกันพยายามจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีไป
ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจก็คงจะติดตามแล้วก็ขยายผลกันต่อสุดท้ายก็คงจะทราบความจริงแต่ว่าในเบื้องต้นตามที่มีรายงานข่าวออกมาเนี่ยลักษณะแบบนี้ครับก็โยนกันไปโยนกันมา
ค่ะ
ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้เลยยาบ้ามาจากไหน
อืม
ค่ะ